ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย เชิญ เชิญท่านกะทิ
ขึ้นสูงๆ ลงซ่าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานกระซ่างจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป แม่นางหอดฐาน
ครับ ถอดโซ่ในองศา บ่งามเด้อ
เบิ่งระบบยอดระบบคอ
ครับ ต้องชิงเข้ายอดเข้าคอให้ไวนะครับ
ตอนนี้คือหลังคามันก็สูง
ครับ 33 40 ครับ ปิด ปิดแล้วก็ตีลังกา ครับ หางพอเบรกพอเบาได้ครับ ดูไปก่อนเด้อ เบิ่งกันกับองศานะครับ ในฝ่าพื้นขาบาง
ฝ่าพื้น
ครับ เบาได้เบิ่งระดับเด้อนะครับ เบาได้ดูระดับ ตำแหน่งหางยังอยู่สูงกว่าฝาขาวครับ ตากล้องอิสระก็ดูด้วย
เหนือเมฆ
โยกหมุนตีไปพบเจ็บแจ้
อยู่เหนือเมฆนะครับ
ครับ ความเบามีนะครับ รุ่นระดับกันเลยนะครับ องศาพอหรือไม่ เกิดตกเข้ามาระหว่างขาวสองก้อน จุดหางผ่านเป็นขาวบางๆ ครับ 100 ผ่าน ถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะครับ ถือว่ายังมีลุ้นอยู่เด้อนะครับ ยังมีลุ้นอยู่ ครับ ด้านขวาของก้อนขาวนะครับ ก้อนขาวจะมีหม่องสีวากๆ นะครับ หางกำลังจะเคลื่อนเข้ามาแตะหม่องวากๆ ครับ ครับ มันจะอยู่หลังก้อนเด้อนะครับ มันจะเป็นลายๆ อยู่ มันจะมีจังหวะเหลื่อมนะครับ ในช่วงที่ฝาบางๆ นะครับ ครับ หัวสุดเปิดหน่อย แต่มีความเบาอยู่นะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ 140 ผ่าน ครับ เข้าบังในก้อนสีน้อยๆ สีตั้นๆ น้อยๆ นะครับ พี่น้องกะดักหัวขาวไว้เด้อ ครับ ดักหัวฝาขาวไว้ ครับ กำลังหลุดรอดจากขาวด้านบน เป็นบางๆ ก่อนจะมาเป็นพักน้ำเงินครับ ใส่หัวตัวหมุนตีเป็นวงแก้ว ครับ อีกบ่โดนมันสิมากระทบก้อนขาวใหญ่นะครับ ที่มันเป็นหัวงามๆ สามอันนะครับ มันสิลงตรงกลางก้อนเลยเด้อ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ เบิ่งว่ามันสิอยู่หน้าก้อนหรือหลังก้อน ครับ อยู่หน้าก้อนนะครับ เป็นฝาขาวเลยนะครับ 185 ผ่าน ดูกันไปเรื่อยๆ ครับ ตัวเลขกะบ่สูงนะครับ แต่บั้งไฟออกในองศาลมๆ ลีลาการลงกับพอเบรกพอขวางได้ครับ 200 ผ่านไป ครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ให้ดำเบิ่งนำเด้อ ด้านบนน่ะ เพื่อมีหม่องย่าง ครับ อยู่ในฝาเทาๆ นะครับ อีกบ่โดนสิหลุดจากก้อนเทามาเป็นพักน้ำเงินครับ ครับ เติบโตมาหาอยู่พักน้ำเงินครับ กำลังได้ 220 ครับ มันเป็นรูปบั้งไฟที่จะเอียงหัวเนี่ยเด้อ เป็นบั้งไฟเผาน้อยนะครับ ครับ ย่างซ่องไว้เนี่ย ย่างซ่องไว้เนี่ย มีซ่องบ่ มันสิคาดผู้นี้บ่
ไฟล่มนะครับ
ครับ หลุดรอดมามันสิเป็น พี่น้องเบิ่งหัวขาวไว้นะครับ หัวขาวพักลางๆ เด้อนะครับ ครับ หัวขาวพักสีลางๆ นะครับ มันจะเบียดลงมาทางด้านใต้ ครับ เบิ่งแล้วระดับบ่พอเด้อ ครับ ระดับไม่พอนะครับ เป็นบั้งไฟใต้เลข 300 นะครับ ครับ ใต้เลข 300 ต่ำอยู่อย่างเด้อ หัวนะครับ ครับ กำลังได้ 75 ไปหานะครับ ยังธรรมดานะครับ ตามลงมา เติม 275
275 กระซ่าง กระซ่างนะครับ บั้งเมื่อกี้นี่
ครับ นี่คือ